พาไปดูเรื่องของงานวิจัยที่น่าสนใจของทางกระทรวงอวนะคะ เขาเปิดตัวงานวิจัยเซรั่มน้ำยางพาราค่ะ ที่สามารถเข้าไปปรับสมดุลได้ถึงเซลล์ของมนุษย์เลยทีเดียวนะคะ ไปติดตามกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
ครั้งแรกของโลก ศุภชัย ใจสมุทร ผู้ช่วยรัฐมนตรีอว แถลงค้นพบสารชีวโมเลกุลใหม่จากเซรั่มน้ำยางพารา ผลงานทีมวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นการสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยสู่อุตสาหกรรมเคมีชีวภาพ จดสิทธิบัตรแล้วพร้อมขึ้นทะเบียนเป็นอาหารใหม่
งานเกี่ยวเรื่องของยางพาราโดยเฉพาะเซรั่มน้ำยางพาราเนี่ยมันมีคุณค่าขนาดสูง เรามีของที่ดี เรามีงานวิจัยที่ดี เรามีนักวิจัยที่ดี เรามีผู้ประกอบการที่ดี และที่สำคัญคือทางอวได้สนับสนุนอย่างเป็นระบบ เพื่อทำให้งานต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีคุณค่าของวิจัยของประเทศไทย
เราสามารถนำมาใช้ในลักษณะที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นpreventive medicine นะครับในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันมากกว่ารักษานะครับ ซึ่งประเทศเราเนี่ยสูญเสีย งบประมาณอย่างมากในการที่รักษาสุขภาพ แต่เราไม่เคยตระหนักถึงในเรื่องของการป้องกันนะครับ ที่เรียกว่า preventive medicine นะครับ ดูแลสุขภาพให้สุขภาพดีเพื่อป้องกันการเกิดโรค ในอนาคตได้ก็จะเป็นการลดงบประมาณหรือค่าใช้จ่ายในการรักษาได้นะครับ
ถือเป็นการค้นพบครั้งสำคัญของประเทศไทย ที่ไม่เพียงแต่ค้นพบสารใหม่เท่านั้น แต่ยังสามารถพัฒนากระบวนการสกัดในระดับอุตสาหกรรมได้สำเร็จ เป็นรายแรกของโลกอีกด้วย ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ เป็นการสร้างโอกาสของประเทศไทย ในการพัฒนาอุตสาหกรรมเคมีชีวภาพ ซึ่งจะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต